Nah, di selatan kita buat tu mai di, sel- di selatan kita di atas namanya มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
Mhm.
Hari ni tajuk yang Patani.
Hmm.
Patani ni kita main tengok Patani lah macam mana.
Mhm.
Ha, ada tokoh-tokoh dan juga kita tahu tu nak bagi tahu Patani
Ah,
macam mana kita lebih tahu.
Patani mari mano, mari
Mai asal mana Patani.
mari juga po dia.
Ha,
Ah, muga po dia sebut Patani.
kita mengikuti bersama ni.
Ya, kita ikuti bersama.
มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน ปัตตานี ดินแดนแห่งวัฒนธรรม หลากหลายเรื่องราวในอดีตที่น่าสนใจ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน จะพาคุณไปค้นพบเรื่องราวต่างๆ ที่เชื่อมโยงระหว่างอดีตสู่ปัจจุบัน โดยสองเยาวชนคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ ที่จะอาสาพาคุณผู้ชม เดินทางไปเปิดมิติใหม่ๆ ในเรื่องที่น่ารู้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปค้นพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานี วันนี้อยู่กับเดนี่อาร์เดียนีหะยีดาลีค่ะ คุณผู้ชมคะ รายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นพบกับเรื่องราวในหลาย ๆ มิติใหม่ ๆ ซึ่งเรามีทั้งผู้รู้และผู้คนในพื้นที่ที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดมิติกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ และสิ่งที่น่าสนใจณที่แห่งนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาประเดิมตอนแรกกับในประเด็นที่ว่าคำว่าปาตานีกับปัตตานีมีความแตกต่างกันอย่างไร และสองคำนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราเดินทางไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ กับมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน คุณผู้ชมคะและตอนนี้เดียก็อยู่กับครูมะค่ะ ซึ่งครูมะนะคะก็ถือเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสามจังหวัดชายแดนใต้มากมายเลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะครูมะ
อะลัยกุมสลามครับน้องเดียครับ
ครูมะค่ะคือเดียอยากทราบค่ะว่าความเป็นมาของคำว่าปาตานีกับปัตตานีเนี่ยค่ะ แตกต่างกันอย่างไรคะครูมะ
ที่มาที่ไปของว่าปาตานีก็คือเนื่องจากว่าพญาอินทิรานะครับซึ่งตั้งเมืองอยู่ที่โกตาบดินไกรที่เมืองโบราณยะรังนะครับ
ค่ะ
ได้มาประพาสป่านะครับแล้วก็เจอกระจงขาวตัวหนึ่งวิ่งผ่านไปก็อยากอยากจะได้ครับก็ให้มหาดเล็กตามไปปรากฏว่ามันหายไปที่หาดแห่งหนึ่งนะครับพญาอินทิราก็ถามมหาดเล็กว่ามันหายไปไหน
ค่ะ อืมค่ะ
มหาเล็กก็ตอบว่ามันหายที่ปาตาหนึ่งปาตาก็คือชายหาดอันนี้ก็คือตรงนี้ส่วนคำว่าปัตตานีในปลายสมัยรัชกาลที่ห้านะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบสมุหเทศาภิบาลนั้นแบบมณฑลนะครับเอาจังหวัดสามจังหวัดใกล้เคียงมาเป็นหนึ่งมณฑลปัตตานีก็ถูกเป็นมณฑลหนึ่งด้วยตั้งแต่นั้นมาก็เลยเรียกว่ามณฑลปัตตานี
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณครูมากมากๆเลยนะคะ
ครับเลยครับ
คำทั้งสองคำเนี่ยเป็นคำใหม่ ที่เกิดขึ้นในสมัยหลัง จริงๆแล้วก็เป็นคำเดียวกันนั่นแหละแต่คำที่ช่วงหลังมาปรากฏใช้เรียกแพร่หลายเนี่ยกลายเป็นปาตานีคำว่าปาตานีเนี่ยเป็นคำที่โลกตะวันตกใช้เรียกดินแดนแถบนี้ชื่อนี้จะเป็นชื่อที่ปรากฏอยู่ในแผนที่เก่าของตะวันตกแต่ไม่ได้เป็นคำที่คนในพื้นถิ่นเรียกตัวเองคำว่าปัตตานีเนี่ยเป็นคำที่ถูกนำมาใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้าภายหลังจากที่เราผนวกหรือรวมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลปัตตานี
คุณผู้ชมคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานเทปแรกของเราค่ะ คุณผู้ชมก็ได้ทราบถึงเรื่องราวความเป็นมาของคำว่าปาตานีกับปัตตานีกันไปแล้วนะคะสำหรับในตอนหน้านะคะเดียจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับศาสนา ความศรัทธาและความเชื่อของพี่น้องในจังหวัดปัตตานีกันค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนติดตามชมกันต่อนะคะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ